สิบสี่ สัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าสงวน หมายถึง สัตว์ป่าที่หายาก กำหนดตามบัญชีท้ายพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม จำนวน เก้า ชนิด เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมด สัตว์ป่าสงวนเป็นสัตว์หายากใกล้จะสูญพันธุ์หรืออาจจะสูญพันธุ์ไปแล้ว จึงจำเป็นต้องมีบทบัญญัติเข้มงวดกวดขัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแก่สัตว์ป่าที่ยังมีชีวิตอยู่หรือซากสัตว์ป่า ซึ่งอาจจะตกไปอยู่ต่างประเทศด้วยการซื้อขาย ต่อมาเมื่อสถานการณ์ของสัตว์ป่าในประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไป สัตว์ป่าหลายชนิดมีแนวโน้มถูกคุกคามเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากยิ่งขึ้น สัตว์ป่าสงวนตามในพระราชบัญญัติฉบับใหม่หมายถึง สัตว์ป่าที่หายากตามบัญชีท้ายพระราชบัญญัติฉบับนี้ หนึ่ง กระซู่ เป็นแรดพันธุ์เล็กที่สุดในบรรดาแรดห้าชนิดของโลก มีสองนอ ความสูงที่ระดับไหล่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสี่ เมตร น้ำหนัก เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม มีขนปกคลุมทั้งตัว ปีนเขาเก่ง มีประสาทในการรับกลิ่นดีมาก เมื่อพบสิ่งกีดขวางจะไม่ข้ามแต่มักใช้หัวดันให้พ้นทางเดิน ชอบกินกิ่งไม้ ใบไม้ และผลไม้ ตกลูกครั้งละหนึ่งตัว สอง เลียงผา เป็นสัตว์กีบคู่มีเขาจำพวกแพะ ความสูงที่ระดับไหล่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม อาศัยอยู่ตามภูเขาที่มีหน้าผาหรือถ้ำ สามารถเคลื่อนที่ในที่สูงชันอย่างว่องไวและปราดเปรียวมาก สามารถว่ายน้ำข้ามระหว่างเกาะกับแผ่นดินได้ มีอวัยวะรับรสสัมผัสทั้งตา หู และจมูกดี กินพืชที่ขึ้นอยู่ตามที่สูง ตกลูกครั้งละหนึ่งตัว ตั้งท้องนาน เจ็ดถึงแปด เดือน ปัจจุบันลดจำนวนลงไปมาก สาม สมัน เป็นกวางขนาดกลางความสูงระดับหนึ่งเมตรได้ ชื่อว่ามีเขาสวยที่สุด การแตกแขนงของเขาเมื่อโตเต็มวัยจะมีลักษณะคล้ายสุ่มที่หงายขึ้น จึงเรียกว่ากวางเขาสุ่ม ชอบกินยอดหญ้าอ่อน ผลไม้ และใบไม้ อยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ อาศัยอยู่เฉพาะที่ราบต่ำในภาคกลางของประเทศไทยเท่านั้น โดยเฉพาะบริเวณรอบๆกรุงเทพ ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมันได้สูญพันธุ์ไปโดยสมบูรณ์ สี่ นกเจ้าฟ้าสิรินธร เป็นนกนางแอ่นชนิดหนึ่ง ขนาดวัดจากปลายจะงอยปากถึงโคนหางประมาณ สิบห้า เซนติเมตร พบครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บริเวณบึงบอระเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์ เพียงแห่งเดียวในโลกและไม่พบที่อื่นอีกเลย เป็นนกที่อพยพมาในฤดูหนาว ส่วนในฤดูอื่นเชื่อว่าจะอยู่บริเวณต้นแม่น้ำปิง ชอบเกาะนอนในพงหญ้า นอนอยู่รวมกันเป็นฝูง นกนางแอ่นชนิดอื่น ตามใบอ้อและใบสนุน โฉบจับแมลงเป็นอาหาร ห้า กูปี เป็นสัตว์ป่าตระกูลเดียวกับกระทิงและวัวแดง ความสูงที่ระดับไหล่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเก้า เมตร น้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัม อยู่รวมกันเป็นฝูง สองถึงยี่สิบ ตัว มีลักษณะพิเศษคือตัวผู้โตเต็มที่มักจะมีปลายเขาที่แตกเป็นพู่ เนื่องจากมันชอบใช้เขาแทงดินเพื่องัดหาอาหาร ส่วนตัวเมียมีลักษณะเขาเป็นวงเกลียว ชอบกินหญ้าใบไม้ ตกลูกครั้งละหนึ่งตัว ตั้งท้องนาน เก้าถึงสิบ เดือน พบในไทย ลาว เขมร และเวียดนามเท่านั้น หก นกกระเรียน อยู่ในตระกูลนกบินได้ขนาดใหญ่ที่สุด สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร พบตามหนอง บึง และท้องทุ่ง หากินเป็นคู่และกลุ่มครอบครัว จับคู่แบบผัวเดียวเมียเดียว กินแมลง สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์น้ำ เมล็ดพืช และต้นอ่อนของพืชน้ำ ปัจจุบันไม่พบในประเทศไทยเพราะถูกล่าและแหล่งที่อยู่อาศัยถูกทำลาย แต่ยังพบในประเทศลาวและเขมร เจ็ด นกแต้วแล้วท้องดำ ขนาดลำตัววัดจากจะงอยปากถึงโคนหางยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร อาศัยอยู่เฉพาะในป่าดิบที่ราบต่ำ ชอบทำรังนกบนกอระกำและกอหวาย ซึ่งมีหนามแหลม ชอบกินไส้เดือน ส่งเสียงร้องวักวัก เพื่อประกาศอาณาเขตและร้องหาคู่ ส่งเสียงร้องแต้วแต้วขณะตกใจ ตัวที่แปด ควายป่า เป็นบรรพบุรุษของควายบ้าน ขนาดของลำตัวใหญ่กว่าควายบ้าน รอบคอด้านหน้ามีรอยสีขาวเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวหงายอยู่ เรียกว่ารอยเชือดคอ ขาทั้งสี่มีสีขาวเหมือนใส่ถุงเท้า แต่ในธรรมชาติมักไม่เห็นถุงเท้านี้ เพราะควายป่าชอบแช่และลุยปักโคลนจนถุงเท้าเปื้อนไปหมด และความสูงอยู่ที่ระดับไหล่ หนึ่งจุดหกถึงหนึ่งจุดเก้า เมตร น้ำหนักถึง แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม แต่ปราดเปรียวมาก ชอบนอนแช่ปักให้ดินโคลนพอกลำตัว เพื่อป้องกันแมลงรบกวน ตัวที่เก้า แมวลายหินอ่อน เป็นแมวป่าขนาดกลาง น้ำหนักประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัม อยู่ในดงป่าดิบและป่าดิบชื้น ชอบอยู่บนต้นไม้ หากินในเวลากลางคืน อาหารได้แก่ แมลง งู นก หนู และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ปัจจุบันหายากมาก มีรายงานพบเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น เช่น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง อุทยานแห่งชาติปางสีดา อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติทับลาน ตัวที่สิบ กวางผา มีลักษณะคล้ายแพะ ความสูงที่ระดับไหล่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสอง กิโลกรัม มีขาแข็งแรง สามารถกระโดดตามชะง่อนผาได้อย่างว่องไวและแม่นยำ พบตามยอดเขาสูงชัน สูงจากระดับน้ำทะเลมากกว่า หนึ่งพัน เมตร ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นเกือบตลอดปี อาหารได้แก่ พืชตามสันเขาและหน้าผา ตัวที่สิบเอ็ด เก้งหม้อ เป็นเก้งที่มีสีคล้ำกว่าเก้งธรรมดา ด้านบนสีดำตัดกับสีขาวด้านล่างชัดเจน บริเวณโคนเขามีขนยาวแน่นและฟูเป็นกระจุก ชอบอาศัยอยู่เดี่ยวๆในป่าดงดิบตามลาดเขา จะอยู่เป็นคู่เฉพาะในฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น กินใบไม้ หญ้า และผลไม้ ตกลูกครั้งละหนึ่งตัว ตั้งท้องนานหกเดือน พบบริเวณชายแดนไทยพม่าและในภาคใต้ของไทย ตัวที่สิบสอง สมเสร็จ เป็นสัตว์หากินกลางคืน น้ำหนักประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลกรัม มีประสาทสัมผัสทางกลิ่นและเสียงดีมาก มีจมูกเหมือนงวงช้าง รูปร่างเหมือนหมู เท้าเหมือนแรด จึงเรียกว่าผสมเสร็จหรือสมเสร็จ มักหากินตามที่รกทึบ ตกลูกครั้งละหนึ่งตัว ตั้งท้องนาน สิบสาม เดือน ตัวที่สิบสาม แรด มีนอเดียว ความสูงที่ระดับไหล่ หนึ่งจุดเจ็ดสิบถึงหนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร น้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน กิโลกรัม ชอบนอนในปักโคลนตม หนองน้ำ เพื่อไม่ให้ถูกแมลงรบกวน มีสายตาไม่ค่อยดีนัก แต่ประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นดีมาก ชอบกินยอดไม้ ใบไม้ และผลไม้ ตกลูกครั้งละหนึ่งตัว ตั้งท้องนาน สิบหก เดือน อาศัยอยู่ในบริเวณป่าทึบ โดยเฉพาะบริเวณที่มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ตัวที่สิบสี่ พะยูน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม น้ำหนักประมาณ สามร้อย กิโลกรัม ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง กินหญ้าทะเลตามบริเวณน้ำตื้นใกล้ชายฝั่ง ออกลูกครั้งละหนึ่งตัว ตั้งท้องนานหนึ่งปี ลดจำนวนลงมากเพราะติดอวนและหญ้าทะเลซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำคัญถูกทำลาย ปัจจุบันพบอยู่ในบริเวณเกาะลิบงและหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัว ตัวที่สิบห้า ละอง ละมั่ง ละองเป็นชื่อเรียกตัวผู้ ส่วนละมั่งเป็นชื่อเรียกตัวเมีย ความสูงที่ระดับไหล่ หนึ่งจุดสองถึงหนึ่งจุดสาม เมตร หนักประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ออกหากินทั้งกลางวันและกลางคืน กินใบไม้ ใบหญ้า และผลไม้เป็นอาหาร ตกลูกครั้งละหนึ่งตัว ตั้งท้องประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน มีสองชนิดย่อยคือ ซี อี โทมิส และ ซี อี แซมิส ปัจจุบันละองละมั่งได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของไทยไปแล้ว แต่คาดว่ายังมีเหลืออยู่ตามบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก ชายแดนไทยกัมพูชา